มาครับ ตัวเกมจริงมาแล้ว เมื่อกี้เล่นนะผม เล่นไป ได้สักพักหนึ่ง มาดูอีกที อ้าว ไม่ได้อัด ก็ชี้หายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเริ่มเกมใหม่เลยนะครับ มา
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
ซับไทยนะผมภาคไทย
สายแล้วนะคะที่รัก ต้องตื่นได้แล้วนะ
โอเคโอเค
ต้องตื่นได้แล้ว ตื่นไปโรงเรียน
เดี๋ยวลุกแล้ว
ไปตื่นไปโรงเรียนซะ
เจน
เจน เจนใคร
สงสัยเมื่อคืนจะหนักไปหน่อย
หนัก อะไรหนัก โอ้โห
อ๋อ
คอนเสิร์ต
ที่นี่มันที่ไหนวะ
เอาที่นี่ที่ไหนล่ะพี่ เคลื่อนที่ WASD สมุดบันทึก แท็บ โอเค มีสมุดบันทึกแล้ว เราต้องหาทางกลับบ้าน เมื่อกี้ก็สู้กับผีไปรอบนึงละ อันนี้ต้องมาสู้กับมันอีกรอบแล้วเนี่ย อาจจะดูเซียนๆหน่อยนะผม เพราะว่าเล่นไปแล้วรอบนึงแต่ไม่ได้อัด ก็คือแบบเหงื่อไหลเลยอะสู้กับมันไปรอบนึงอะ โอเค ปิด หนังสือพิมพ์ แท็บอ่าน นักศึกษามอดังหายตัวไป อย่างลึกลับ นะครับ นักศึกษา เดี๋ยวนะ นักศึกษาสาวมหาวิทยาลัย ชื่อดัง ชื่อดังด้วยนะ ชื่อดัง ต้องแบบแหกปากเลยอะนะครับผม เรียกชื่อกันแบบต้องแหกปากเลยอะเพราะว่าชื่อดัง ใจกลางกรุงเทพหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยกว่า2วัน พบครั้งล่าสุด อ้างปวดท้องหนักลากลับบ้านกระทันหัน มีต่อหน้า15ใครมันฉีกไปวะ ไป หน้าหนาวแล้วหมอกลงอะ
ฮะ คุณ
เฮ้ย อย่าทัก ก็บอกแล้วนี่ เจอผีไทยห้ามทัก พี่หลังก็ไม่อยู่แล้วเปลี่ยนคน มาล่าท้าผี โอเคครับ มาล่าท้าผีครั้งนี้ก็ ถุงขยะที่ตกลงมาจากข้างบน ไม่สามารถระบุได้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน อะไรล่ะ อะไรอยู่ข้างใน เอ้ย รอก่อน รอก่อน จะหนีไปไหนครับ ไปไหนแล้ว โอ้โห speedrun เลยเพราะว่าเล่นตัวเกม demo มาแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็เล่นตัวเกมจริงมาแล้วอีกรอบหนึ่ง
เจอตัวสักที คุณครับ ฮะ
เจอตัวสักทีคุณครับ
นี่มันบ้าอะไรวะ
คุณครับ คุณ ต้องมาสู้กันอีกรอบแล้วเนี่ย ไถอีกรอบ อึ๊บ อ๋อ มันไปแล้วเหรอ เสียงดนตรียังอยู่นะ เอ้ย รอบนี้มาช้า เฮ้อ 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 เข้าใจแล้ว เออ อยากเจอเธอ อยู่นี่ครับ อยู่นี่ อยู่นี่ ไม่อยากเจอเลยอะ อยู่นี่ อยู่นี่ ในล็อกเกอร์นี่ มา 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 มา
คุณรีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
ที่นี่อันตรายต้องรีบหาทางออกไป ไปกัน โอ้ย ไฟกับ หนูตัวไหนอีกเนี่ย เราเหมือนจะมาอยู่ในหอพัก ที่ไม่มีคนอยู่แล้ว ไอ้ข้างบนยังไม่โดนทอดอีกเหรอ ฮะ ลงมาหน่อย ลงมาหน่อย เดี๋ยวจับทอด โอ้ย เฮ้ย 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 รีบ รีบ ด่วน โอ้ย โอ้ย กระตุก เสียงอะไรเนาะ มาดูคุณยายสปีดก่อนนะ อ้าว ยายสปีดไม่อยู่เหรอ อ๋อ คุณยายสปีดนะผม หลุดมาจากไหนไม่รู้นะ ใครปล่อยมาก็ไม่รู้น่ะ คุณยายสปีด ไปละ อุ้ย อ๋อ เอาของไปให้อาจารย์ชัย ผมเล็บของเชน ติดต่อได้ที่เบอร์ 016122758 คุณใส่เสกตะปูเข้าท้อง คุณใส่ด้วย มีคุณใส่ คุณอยู่ใส คุณอยู่ใส เอ้ย เปิดไฟคงไม่เป็นไรมั้ง อุ้ย อ้วกออกมาเป็นตะปู เฮ้ย เฮ้ย เซนส์โคตรดี ที่กูตัวเดโมอีก ใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ อุ้ย เซนส์ดีจัด โอ้โหย ไปแล้วผีน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลย หูย เร็วเร็ว รีบๆนะครับ เอ้ย อย่าย้ำครับ อย่าย้ำ รอบสองแล้วครับ อย่าให้มีครั้งที่สามนะ บอกให้รีบหาทางออกเนี่ย อย่าให้มีครั้งที่สาม ถ้ามีครั้งที่สาม อย่าให้มีครั้งที่สี่เด็ดขาด ไอ้ผีเขากลัวเรานะเนี่ย เขาหนีเราอะ อันนี้อะไรอะ อันนี้เก็บได้แล้ว ฝังรูปฝังรอย โอเค ครูใส่อีกแล้ว ครูใส่ทั้งเรื่องแน่นอน ตรงนี้เหมือนจะมี something แฮ่รู้ทัน รู้ทันอ่ะ อยู่ในตู้ครับ เปิดมาก็เจอแล้วครับ อย่าใช้ปากหานะครับ ใช้มือหาบ้าง เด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 อยู่ในตู้ เปิดไฟ เอ๊ะ เฮ้ย โอเค ฝืนเดิน อย่าแยง ต้องไปหาฟิลเหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อุ้ย มันมาเร็วเกินไปหรือเปล่า อ้าว ครั้งนี้ไม่เจ็บตัวแล้วครับ โอ้โห ครั้งนี้ออกมาแบบดีๆนะ ไม่กลับได้ไหมจะหนีละ ไม่อยากกลับเลยอ่ะ จะหนีอยู่แล้วอ่ะ ไม่ต้องคิดถึงนะครับ ไม่ต้องนะ ไม่ต้อง โอ้ย ไม่ต้องคิดถึงครับ ไปแล้ว โอเค อันนี้สอนตั้งแต่ตัวเดโอ้ย สอนตั้งแต่ตัวเดโมแล้ว ไม่รัก ไม่รัก ผมไม่รักคุณครับ สเตลให้ดีๆเหรอ ผีเซนส์ดีมากเลย ยิ่งกว่าเซนส์แมงมุมอีก โอ้ย คิดถึงอะไรครับเนี่ย โอ้ย ไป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  ไปไกลไกล ไปไกลไกลเลย โอเค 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 ไปเลยนะ ไปเลย เข้ามาในห้องน้ำก่อน โอเค หนังสือพิมพ์ อึ้งนักศึกษาสาบสูญ ลือคุณไสยเป็นเหตุ ทีมสืบสวนต้องตกตะลึงหนัก หลังออกพื้นที่เก็บหลักฐานที่ห้องนักศึกษาสาว ซึ่งหายตัวไปเมื่อวันที่ 26 กันยา พบวัตถุที่ใช้ประกอบพิธีทำคุณไสยอยู่เต็มห้อง มีต่อหน้า 13 เดี๋ยวนะ เป้าหมายตอนนี้คือประตูใช้ไม่ได้ ดูเหมือนว่าฟิวจะขาด ต้องไปหาฟิว โอ้โห มีแต่คุณใส่ฮะ ตอนนี้ คุณใส่เต็มเลย นักสะสมคุณใส่หรือไงเนี่ย ผีเดินช้ามากเลยอะ ไม่เดินแบบซอมบี้แล้วแบบเดินช้ามาก อย่าบ่นเยอะครับ อย่าบ่นเยอะ โอเค เข้าห้องนี้ปุ๊บน่าจะเดินได้แล้วหรือเปล่า ยืน โอเค เรียบร้อย เฮ้เฮ้ฟิลเฮ้ย ไปเดินมาเหรอ ผิดทันแล้วนะเมื่อกี้อะ ในตู้ ในตู้ บอกอยู่ในตู้ หัวใจเต้นแรงมาก ไม่กลับนะ จะหนีแล้วนะ โอ้ย ไม่กลับครับ ไม่กลับ ไปเลย ไปเลย มันเดินไปหรือยังเนี่ย เสียงอยู่ใกล้มากเลย เดินจงกรมเหมือนเดิม ใครบอกรักครับเนี่ย ยังไม่ได้บอกสักคำ ไปเถอะไปเถอะ รีบๆเดินหน่อย รู้ว่าเป็นคนแบบอยากให้บุคลิกภาพดีนะครับ เดินหลังตรง แต่ก็ควรจะเร็วๆหน่อยเนาะ คนรออยู่เยอะ อยู่ข้างหลังอะหันมาก็เจอละ ไปแล้ว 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 เย้ ผ่านแล้ว เดี๋ยวปิดประตูให้ด้วย จะได้อยู่สงบสงบ ฟิลขาดตอนแรก โอเค ไฟเขียวไปได้ บอกไฟเขียว โอ้โห ปิดแบบนี้ ชี้หายแล้ว นะผมบอกคำเดียว โอ้โห ไฟดับอีก สัญญาณของ คำว่ามีผี ไฟสารตรงนี้มีอะไร ตะกรุด โอเค ผมไม่กลัวละ ต่อยผีได้เลย ตะกรุด โอ้โห ชูมือมาแบบนี้ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ไป เร็วๆ ไป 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 เร็วๆมาตามหลัง มาตามหลัง แล้ว ต่อย ไป ก็ต่อยไปได้ ไป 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 โอ้ย โอ้ หัวใจจะวาย สู้มันอีกรอบ โอ้โห